สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เรามี ของดีมาให้ชมนะคะ วันนี้นะคะมีล็อกเก็ตฉากซีเปียนะคะ ล็อกเก็ตฉากซีเปียของไอ้ไข่สรงน้ำรุ่นปี 2563 นะคะ ที่ผ่านปลุกเสกเมื่อเดือน เมษายนนะคะ ให้ชมกันก่อนนะคะว่าด้านหลังเนี่ย ผิวลุ้งเลยนะคะ ผิวลุ้งปีกแมลงคับเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ แบ่งปันราคาเบาๆเลยนะคะ ของแท้วัดเจดีย์นะคะ มีกล่องพร้อมอย่างนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ให้ชมด้านหลังนะคะ เห็นไหมฮะ ด้านหลังจะมีแต่ผิวลุ้งอย่างนี้เลยนะคะ มีแต่ผิวลุ้งอย่างนี้เลยนะคะ นั่นนะฮะ โดนไฟแล้วขึ้นไฟมากนะคะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เหลืออยู่แต่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เรา แบ่งปันให้ราคาองค์ละ 1,350 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ 10 องค์นะคะ 10 องค์สุดท้ายนะคะ ของบ้าน 10 องค์สุดท้ายแล้วนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง สวยงามตามจริงเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ มีกล่องพร้อมอย่างนี้นะคะ มีกล่องพร้อมอย่างนี้ทุกองค์นะคะ นะคะ องค์ละ 1,350 บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ หรือท่านจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ID line 0988988294 นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เรารวมค่าจัดส่งให้ฟรีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ